คนประสบความสำเร็จเอาไหมครับ พร้อมไหมครับ แต่ก่อนอื่นเรามาเช็คก่อนว่าพี่ๆที่นั่งอยู่ในห้องนี้วันนี้ยิ้มได้ไหมครับเวลาฟังกัน พอพี่ๆตึงเราก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยนะครับโอเคครับ โลกมันสดใสมากเลยนะครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนส่วนใหญ่ใส่เสื้อสี สี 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 อ๋อมีมันก็มีหลากสีเนาะโอเคนะครับกันเลยนะครับก็อะไรๆกำลังจะบอกว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีใครเข้า Camp Camp นี้เป็นครั้งแรกเลยละขอดูมือคนที่เข้า Camp นี้ครั้งแรกขอมือหน่อยครับ ว้าวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปรบมือให้กับ Camp ครั้งที่หนึ่งของทุกท่านเลยนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ มีครั้งที่หนึ่งแสดงว่ามีครั้งที่สองไหมครับ เลลาขอดูมือคนที่เข้า Camp นี้เป็นครั้งที่สองขอมือ Camp ครั้งที่สองนะครับ ว้าวปรบมือให้กับ Camp ครั้งที่สองครับโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ครับเราอยู่กันไม่เยอะเราอยู่กันไม่มากแต่วันนี้เด็ดไหมครับ ของน้อยคือของเด็ดไหมครับ เราเด็ดไหมครับ อันนี้เด็ดแล้วล่ะครับ อ่ะเราก็เด็ดเด็ดแบบนี้นะครับอ่ะอ่ะมีครั้งที่สองแล้วต้องมีครั้งที่ ยังมาอีกแล้วครับ มีเหรอครับครั้งที่สาม ใครครับขอดูมือหน่อยครับ ความจริงปรบมือให้กับครั้งที่สามครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับว้าวเอ่อมีครั้งที่สามมีใครยังไม่ยกอีกไหมครับ มีไหมครับ ครั้งที่เท่าไหร่ครับ ปรบมือให้กับครั้งที่สี่ครับโอ้โห ยังจะมีมากกว่าสี่ไหมครับ ใครครับ หนูไหน เอาปรบมือให้กับครั้งที่ห้าครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้เลยเราเชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้วันนี้ต่างก็มากันต่างที่ต่าง ต่างท้าต่างถิ่นต่างเพศ ใช่ไหมครับเรามากันต่างที่ต่างถิ่นต่างเพศจริงหรือจริง แล้ววันนี้เรามาอยู่รวมกันแสดงว่าเราก็จะมาร่วมที่ ร่วมถิ่น เราเอ่อวันนี้เรามาอยู่รวมกันแสดงว่าเราก็จะมาร่วมที่ร่วมถิ่นใช่หรือใช่ ปรบมือให้กับการร่วมถิ่นหลังจากนี้ครับพี่ๆครับ โอเคครับเลลาเชื่อมากๆเลยว่าพี่ๆที่เข้ามาในห้องนี้วันนี้เราต่างอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ เลลาถามพี่ๆแบบนี้ครับ เราจ่ายตังค์กันมาไหมครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะครับ ทำไมถึงจ่ายมาตั้งสองพันสามครับ
อยากมาเรียนรู้
อยากมาเรียนรู้ปรบมือกับการอยากมาเรียนรู้ครับโอ้ แน่นอนครับการจ่ายมา สองพันสามร้อย บาทเงินใครครับ กว่าจะหามาได้ โอ้ เราหามายากครับอ่ะแสดงว่าไลลาก็เชื่อว่าถ้าการที่เราจ่ายมา สองพันสามร้อย มันเป็นเรื่อง ยาก ทุกคนต้องคาดหวังอะไรจาก Camp Camp นี้แน่นอนใช่หรือใช่ ไม่ใช่แค่มานอนเล่นที่หาดใหญ่ใช่หรือใช่ นอนเล่นนอนที่บ้านก็ได้ใช่หรือใช่ ที่บ้านนอนไหมครับ ที่นี่นอนไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากแต่เราจะตื่นก่อนนะครับเวลานี้นะครับโอเคอ่ะเวลาเชื่อมากๆครับว่าพี่ๆที่มาในวันนี้ก็คาดหวังอะไรบางอย่างเดียวก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเราคาดหวังอะไรแน่นอนครับจากตรงเนี้ยเวลาเช็คแล้วเบ้าหน้าเราอะไม่ค่อยคล้ายกันใช่หรือใช่ ทำไมที่ไม่ค่อยคล้ายกันล่ะครับ ยังไงนะครับ ยังไงนะครับ ต่างพระบิดาต่างมารดาขอบคุณมากๆครับปรบมือให้กับต่างพระบิดาต่างมารดาครับผมอ่ะโอเคครับเวลาเชื่อว่าพี่ๆก็คาดหวังอะไรหลายๆอย่างจาก Camp Camp นี้แน่นอนเพราะเราจ่ายตังกันมาใช่หรือใช่ งั้นเลยละขออนุญาตดูมือคนที่เข้ามาในงาน Camp Camp นี้เป็นครั้งแรกอีกรอบได้หรือได้ ปรบมืออีกรอบครับ แล้วใครว่าตัวเองอายุน้อย น้อยครับน้อยสุดในวันนี้ ในวันนี้นะครับ เออเราคิดว่าเราน้อยสุดยกมือหน่อยครับ ตะโกนอยู่นิ่งๆนะบน อ่ะใครที่ว่าตัวเองน้อยสุดมั่นใจนะครับใครที่ว่าวันนี้เราน้อยสุดละหนึ่งสองสามยกโอเคครับ อ่ะก่อนอื่น เออแล้วเราขออนุญาตถามเออเจ้าชมแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักนิดนึงครับ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะชื่อโฉมจังหวัดกระบี่ค่ะ อายุสามสิบหก
มีใครให้น้อยกว่าสามสิบหกไหมครับ ไม่ไม่ยกไม่ได้พูดครับอยู่นิ่งๆครับเราไม่ได้ยกครับอ่ะโอเคอ่าถาม แบบนี้ครับวันนี้คาดหวังอะไรจากงาน Camp Camp นี้บ้างครับ
ก็มาเอาความรู้เรื่องเอ่อ เอ่อนวัตกรรมและก็ที่สำคัญคือด้านธุรกิจค่ะต้องการขยายระบบ
ครับ ด้านธุรกิจ
ค่ะ
ปรบมือให้กับด้านนวัตกรรมและด้านธุรกิจครับอ่ะเอ่อนั่งแล้วเหรอครับโอเค น้อยแล้วใครคิดว่าตัวเอง เอ่อ จะพูดยังไงดี แก่แก่ก็ดูบาดเจ็บไปนะครับอ่ะเอาแบบนี้ใครที่คิดว่าตัวเองมากประสบการณ์บ้างครับเออในรายขออนุญาตเช็คคนที่คิดว่าตัวเองมากประสบการณ์ขอมือหน่อยครับ เริ่มเริ่มต้องเริ่มต้องพิจารณาเลยนะครับตอนนี้ เพราะพอพอเปิดด้วยคำว่าด้านไหนเราต้องเช็คเลย เอ่อด้านด้านชีวิตแล้วกันนะครับเพราะแต่ละก็ไม่สามารถอ่ะ มันดูมันดูพูดไปแล้ว มันจะดีไหมเนาะ ดีนะครับอ่ะขอดูมือมือคนที่คิดว่าตัวเองเอ่อประสบการณ์ชีวิตเยอะสุดครับหนึ่งสองสามยก โอ้ไม่มีใครยอมรับใจเย็นใจเย็นโอเคปรบมือครับ เราลุกขึ้นครับแล้วก็แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอสวัสดีแด่ทุกคนนะครับ
เข้ามา
ก่อนอื่นผมชื่อนายมุฮัมมัดบักรีนะครับชื่อเล่นก็ปาดายีจากนราธิวาสอำเภอแว้งนะครับ ก็ประสบการณ์ก็ ทำงานด้านครูสามสิบปี
ครับ
ก็เป็นอบตสองสมัย
เท่ากับ
นะครับ
อายุเลย
ก็สิ่งที่มาวันนี้ก็คือ อายุก็มีเหลือสี่เดือนจะเข้าหกสิบสอง
หมายถึงว่าอายุการทำงานของป้าดอครับเท่ากับอายุไลลาเลยครับ เยอะจริงๆครับ
อายุตอนนี้ทำงานที่นี่ก็ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับแล้ววันนี้ป้าดอมางานนี้ป้าดอ
ไปเลย
ใช่ ป้าป้าป้าดอยีครับ เวลาพูดสั้นไปนิดนึงป้าดอยีครับ เกือบแล้ว ป้าดอยีนะครับขอโทษครับ ป้าดอยี คาดหวังอะไรจากงาน Camp Camp นี้สองวันหนึ่งคืนบ้างครับ
ก็สิ่งหนึ่งก็คือ ขออิคลาสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้จะนำความรู้ที่มาวันนี้ นี่เป็นครั้งที่สอง
ครับ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ
สิ่งที่ผ่านมาทำไปแล้วก็สิ่งที่ตอบรับก็คืออัลลอฮ์ให้
ครับ
ครับเรื่องก็สามารถที่ จากที่ไม่สบาย
ครับ
ก็สามารถลุกได้ขาลุกได้ครับ
ครับ
แต่เราแบบลุกมาประมาณสิบกว่าปี
ครับ
ครับสิ่งที่สองก็คือ ขอให้พวกเราช่วยกันทำงาน ดูรักสามัคคีแล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับสิ่งสำคัญก็คือการตัดสินใจของคนเราตัดสินใจด้วยปัญญา อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะครับขอให้มีความอดทนและซอบราและสิ่งนั้นจะวันนี้จะไม่เห็นแต่พรุ่งนี้อัลลอฮ์จะให้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณให้กับความรู้ขอบคุณให้กับสุขภาพและขอบคุณให้กับความอดทนครับโอเคครับอ่ะ มีอายุน้อยแล้วใช่ไหมครับอายุ เอ่อมากประสบการณ์แล้วใช่ไหมครับอ่ะขอดูมือคนที่เข้า Camp นี้ครั้งแรกอีกรอบได้ไหมครับ หนึ่งสองสามยก พอพอพอให้ยกคือไม่ค่อยสบตาเท่าไหร่นะครับโอเคเอามือลงครับขอบคุณมากครับเอ่อแต่กำลังจะบอกว่าไลลาสะดุดตานะครับพี่ๆทุกคนตรงเนี้ยที่ไลลานั่งเออไม่ใช่นั่งไลลายืนนะครับเออไลลาสะดุดตามากคือพี่ๆทุกคนสวยกันหมดเลยแต่ไลลาสะดุดตาพี่ท่านหนึ่งครับไม่ถามก็ไม่ได้เจอคนสวยทีไรเราก็ต้อง
ละลาย
ละลายครับผมอ่ะเจอคนสวยแล้วต้องพูดคุยกับเขาไหมครับ ก่อนจะคุยกับคนสวยทำไงครับ
จีบ
เหมือนเขารู้ตัวครับทุกคน หวานมากเลยอ่ะ หวานตอนนี้ก็น้ำตาแล้วล่ะเออก่อนอื่นให้เออพี่คนสวยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ
สวยครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงตรงตรงเลยครับพี่โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งฤดีรุ่เด่นบุตรชื่อเล่นชื่อยะหรือยะ นะคะ
ยะหรือยะ
ยะ
ตกลงวันนี้จะใช้ยะหรือใช้ยะ
ยะยะยะ
กลัวเพื่อนสับสนนะครับยะนะครับโอเคยะครับ
อ่าแล้วประสบการณ์ก็คือเมื่อก่อนเป็นครูประถมวัยแปดเก้าปี
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็จากนั้นลาออกแล้วก็อ่าทำงานโรงแรมเป็นกุ๊กเป็นเชฟประสบการณ์เยอะ
ครับ ครับ เยอะครับ
เยอะมาก
ไม่ยกใช่ไหมครับโอเค
มาตรงนี้มาด้วยใจ
มาได้ครับ
อ่าก็เคยผ่านแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าโดนเขาหลอกอีกแล้ว
โดนไปโดนเขาหลอกมาแล้ววันนี้TheGemsพร้อมด่าไหมครับ พร้อมไหมครับ แล้วคาดหวังอะไรจากงานงาน Camp นี้ครับ
เอาคาดหวังก็ วันนี้ขอศึกษาดูงานก่อนเพราะมาด้วยใจ
ครับ ครับ มาด้วยใจครับ
มาด้วยไม่มีมันนี่
ไม่มีมันนี่ถึงไม่ถึงไหมครับ
ช่วยหน่อยนะ
โอ้ยโอ้ยขนาดนี้ช่วยไหมครับ ขอบคุณให้กับพี่ยะครับเอกเชิญท่านได้เลยครับโอเค อ่ะแน่นอนครับพี่พี่ครับวันนี้เราต่างก็มากันต่างที่และก็ต่างถิ่นเนาะและแน่นอนครับเลลาถามพี่ๆทุกคนแบบนี้ครับเมื่อกี้เราฟังพี่ๆทั้งสามท่านไปแล้วเลลาถามแบบนี้ครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้คาดหวังคล้ายๆกับพี่ๆทั้งสามท่านไหมครับ คล้ายๆไหมคล้ายๆเนาะความอยากเราคล้ายกันไหม อยากใช่ไหมครับ อ่ะแต่วันนี้เลลากำลังจะถามพี่ๆทุกคนอีกรอบพี่ๆจ่ายตังค์มาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็คาดหวังคล้ายๆกับสิ่งที่พี่ก็พูดใช่หรือใช่ แต่เลลากำลังจะบอกว่าพี่ๆครับ พี่ๆจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย ถ้าพี่ๆไม่ได้ทำสามข้อนี้ เรามา รู้ไปพร้อมกันว่าเราจะต้องทำอะไรและมันจะต้องแบบไหนถ้าเราอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการอดทนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของธุรกิจหลังจากนี้เหมือนที่บอกครับกิจกรรมของเราอยู่กันสองวันหนึ่ง ลาที่บ้านมาหรือยังครับ ลาว่ายังไงครับ เอาไปเที่ยวที่รักเฮ้อมีที่รักเฮ้อนะ เมื่อกี้เราเช็คแล้วและเราก็รู้แล้วเราคาดหวังอะไรแต่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้สิ่งหนึ่งเลยที่เลลายังไม่ได้ถามพี่ๆเหมือนที่บอกครับเรามากันต่างที่ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เราอยู่โซนภาคใต้ไหมครับ มีใครเกินใต้บ้างไหมครับ มีไหมครับมีใครเกินใต้ไหม ไม่มีเนาะส่วนใหญ่คือใต้ใช่ไหมครับใต้มีกี่จังหวัดครับ สิบสิบเท่าไหร่ครับ สิบสี่เอ่อมีจังหวัดอะไรบ้างครับพี่พี่ ชุมพร สุราษฎร์อ่ะถ้าให้พูดสิบสี่จังหวัดน่าจะนานไปถามพี่พี่แบบนี้ก่อนใครที่อยู่ในห้องนี้วันนี้ที่เดินทางมาจากนราขอดูมือชาวนราธิวาส ปรบมือให้กับนาราครับเดี๋ยวเดี๋ยวนาราน้ำท่วมไหมครับ มายังไงครับ พายเรือ นั่งรถมาด้วยคือคือพายเรือมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ยจริงจังมากกับการบอกการมาคือตอนนี้แห้งแล้วใช่ไหมครับ แห้งแล้วแสดงว่าเราเดินทางสะดวกขึ้นใช่ไหมครับปรบมือให้อะไรที่ว่านี้เราอีกรอบหนึ่งครับอ่ะ จังหวัดถัดมาจากนราจังหวัดอะไรครับ ระหว่างปัตตานีกับยะลาอะไรก่อนครับ อ่ะงั้นก็ดูมือคนยะลาครับหนึ่งสองสามยก ไปไปกับน้ำเหรอ เยอะใช่ไหมครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรครับ อ่ะขอดูมือเจ้าถิ่นหน่อยครับหนึ่งสองสามสงขลาปรบมือให้สงขลาครับ มีสงขลาแล้วมีนาราแล้วอีกจังหวัดหนึ่งเมื่อกี้ ปัตตานีเราไปหรือยังครับ เมื่อกี้ยะลาปุ๊บก็ข้ามมาสงขลาเลยครับเอามันข้ามไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นเรากลับไปอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับปัตตานีครับ เฮ้ยความจริง มาได้เหรอครับปรบมือให้ปัตตานีครับ โอ้โห อีกจังหวัดหนึ่งที่เราพูดไม่พูดไม่ได้เมื่อกี้คนสวยอยู่จังหวัดอะไรนะครับแกคนสวยครับ เราเราจะไม่ให้อายใคร เราพร้อมไหมครับ กระบี่พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับอ่ะขอดูมือชาวกระบี่ครับผมว้าวปรบมือดังๆให้กับชาวกระบี่ครับระยะทางกี่กิโลนะครับ เอาไม่เป็นไรครับไม่ต้องตอบก็ได้ครับดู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 แล้วมันน่าจะอีกสักระยะมีใครได้มากกว่าสี่จังหวัดนี้บ้างครับ ชุมพร ชุมพรปรบมือให้กับพี่สาวมาจากชุมพรแล้วก็พี่ พี่พี่โอ้เดี๋ยวเอาพี่หน่อยนะปรบมือให้กับทั้งสองท่านครับสุดยอดมากๆเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับวันนี้เรามากันต่างที่มากๆจริงๆแต่เรามารวมกันและกิจกรรมที่เราจะมาทำกันแบบง่ายๆกิจกรรมอะไรครับพี่พี่ ง่ายสุดเลยคิดว่าอะไรพร้อมกับการมาต้องกระโดดไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับมีไหม เอาเราเราเตรียมหัวเข่ามาหรือยังครับถ้าเราจะกระโดด แสดงว่าเทโรล่าถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราจะบอกว่าปรบมือหนึ่งครั้งพี่พี่ก็ใจใจใจ อันนี้อันนี้โอ้โหฮอตมากเลยนะแคมนี้ฮอตมากเลยเดี๋ยวเลยเราจะบอกว่าปรบมือหนึ่งครั้งพี่พี่ก็บอกว่า พี่พี่ปรบมือหนึ่งครั้งแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ ใช้มือขวาแล้วว่าเฮ้ โอเคโอเค ดีหรือยังครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง เริ่มดีขึ้นมานิดนึงปรบมือหนึ่งครั้ง ทำไมครั้งที่สามมันดีกว่าครับ จำนวน ถ้าถ้าถ้าเราทำดีครั้งที่สามแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเราไม่ต้องตบบ่อยก็ได้โอเคโอเค อ่ะต่อมาปรบหลายๆบอกว่าปรบมือสองครั้งแล้วพี่ๆทุกคนก็ปรบมือสองครั้งแล้วไม่ต้องเฮแต่ให้เราบอกว่า นั่นหมายความว่าในห้องก็จะสงบเราจะได้ยินแค่เสียง หายใจ คือไม่ต้อง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือรัวๆให้กับตัวเองครับสุดยอดมากๆอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับและแน่นอนวันนี้เหมือนที่บอกครับกิจกรรมธุรกิจของเรามันต้องเปิดใจลูกค้าไหมครับ แล้วการเปิดใจลูกค้าที่ง่ายเราต้องทำยังไงเรารู้หรือยังครับ รอยยิ้มใช่หรือใช่ เหมือนที่บอกครับยิ่งนั่งเรายิ้มยิ้มเรายิ่ง อาจจะง่วงอาจจะเอาไม่ไม่ง่วงครับพี่เขาเอาใส่เลยทีเดียวนะอ่ะแน่นอนครับก่อนอื่นเรามองซ้ายไปครั้งหนึ่งครับ มองซ้ายครับหันซ้ายครับ หันขวาครับ รู้จักไหมครับคนข้างๆเคยชมเขาไหมครับ เคยคนข้างๆเคยโดนชมไหมครับ เคยเนาะงั้นเรามาทำกิจกรรมนี้พร้อมกันเคยไหมครับเออเคยครับเคยนะครับอ่ะกิจกรรมนี้ครับง่ายๆมากครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าปรบมือสามครั้งแล้วพี่ๆก็ปรบมือสามครั้งพร้อมกับพูดเริ่มจากซ้ายไปขวา หันหน้าด้วยนะครับแล้วพูดว่าน่ารักน่ารักโอเคโอเค ยากไปไหมครับ มัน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 ยากไปไหมครับ ได้ได้อยู่ใช่ไหมครับ งั้นงั้นเราลองเริ่มพร้อมกันโอเคโอเค โอเคโอเค ปรบมือหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแค่แป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้ คือคือเราแค่เปลี่ยนจากหนึ่งไปไปจากสามมาหนึ่งแป๊บเดียวเองเราลืมแล้วครับ โอ้ คนรวยครับคนรวยปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสามครั้ง เวลาอาจจะพลาดอะไรบางอย่างนะครับ เอ่อเราหันไปแล้วพร้อมกับชี้เขา แล้วก็สบตานิดนึง แล้วก็สบตานิดนึงได้หรือได้ ผู้หญิงได้ไหมครับ เราอยากดูตัวอย่างที่ดีไหมครับ เราอยากดูตัวอย่างที่ดีไหมครับ เราเห็นผู้ชายที่มันมีน้อยนิดไหมครับ พี่ผู้ชายพร้อมไหมครับ เอาพร้อมครับพี่ก็พร้อมครับอ่ะพี่ผู้ชายยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวอย่างที่ดีเขาทำกันยังไงได้ได้ พี่ผู้ชายพร้อม พร้อมนะครับ ยิ้มยิ้มเออบางทีพอผู้ชายเขาไม่ยิ้มเราก็เราแวะระวังเหมือนกันนะเออพี่ผู้ชายพร้อมไหมครับ พร้อมเนาะพร้อมนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง ดูดันไหมครับ ได้หรือยังครับ ยังไม่ดังปรบมือหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราความน่ารักพี่ผู้ชายครับจริตจะก้านต้องได้ ความละมุนต้องมีโอเคหรือโอเค เราเราเริ่มจากไหนนะครับ เมื่อกี้เราดูเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับพี่ผู้ชายนะอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ พี่ผู้ชายพร้อมนะครับ ได้ไหมครับพี่ครับ ปรบมือรัวๆครับพี่ผู้ชายครับขอบคุณมากครับว้าวสุดยอดจริงๆนะอ่ะปรบมือหนึ่งแล้วสอง โอเคเราแค่อยากจะทวนกติกาเนาะพี่ๆก็มีความกระตือรือร้นใช่หรือใช่ โอเคครับเวลาเชื่อว่าวันนี้ปรบมือมันง่ายไหมครับ ง่ายเกินไปไหมสำหรับเรา เริ่มไม่มีความเอ่อไม่มีความมั่นใจเชิญครับปรบมือให้เพื่อนๆที่กำลังถึงมาในวันนี้ครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับวิ่ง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 ครับด้านหลังได้เลยครับพี่ๆครับ โอเคนะพี่พี่ครับเมื่อกี้เราปรบมือสามครั้งแล้วจริงหรือจริง สามแล้วต้องมีสี่ไหมครับ ต้องมีสี่เนาะมีนะครับ มีนะครับอ่ะไหนเราลองเอ่อเดี๋ยวเวลาจะบอกว่าปรบมือสี่ครั้งพี่ผู้หญิงให้บอกกับตัวเองว่าเท่ว่ะเท่ว่ะสระเอทอทหารไม้เอกหอหีบการันพี่ผู้หญิงอ่านว่า แล้วพี่ผู้ชายให้พูดว่า no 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 เราจะไม่พูดว่าสวยพี่ผู้ชายให้พูดว่า รักค่ะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมพี่ผู้ชายโอเคไหมเรามาร่วมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกันพร้อมไหมครับปรบมือหนึ่งครั้งเอ่อพี่พี่พี่ที่มาทีหลังดูเพื่อนนะครับโอเคนะตามตามกันนะปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือ